สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 5 ที่ยังคงมุ่งมั่นในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยธรรมาภิบาลสันติวิธีมุ่งนำความรู้สู่สังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและการสร้างการเมืองภาคพลเมืองที่ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและ TNN ช่อง 16 ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดเราพูดถึงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี 2563 ต้องยอมรับนะคะว่าทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับบทเรียนหลายอย่างหลายด้านไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่เรื่องของสาธารณสุขเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องของสังคมเศรษฐกิจการศึกษาและความมั่นคงรวมๆกันด้วยตอนแรกเรานึกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะแต่พอระยะเวลาผ่านไปเรากลับพบว่าเราจะต้องเดินหน้าต่อสู้กับเจ้าศัตรูตัวร้ายเชื้อโรคร้ายที่มองไม่เห็นนี้ต่อไป ทุกคนต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตที่เรียกกันว่า New Normal ทั่วทั้งโลกรวมถึงประเทศไทยของเราเองก็ด้วยเช่นเดียวกันค่ะช่วงแรกๆประเทศไทยของเราได้รับการยอมรับนะคะว่าระบบสาธารณสุขของเรามีการบริหารจัดการที่ดีมากจนหลายประเทศนำเอาการจัดการของประเทศไทยไปเป็นต้นแบบไปเป็นแบบอย่างแต่ในช่วงปลายปี 2563 เราเผชิญกับศึกหนักอีกครั้งหนึ่งกับการระบาดระลอกใหม่จุดศูนย์กลางนั่นคือที่ตลาดกลางกุ้งในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะแล้วมีการกระจายผู้ติดเชื้อไปในหลายสิบจังหวัดทั่วประเทศไทย เราเคยคิดว่าวัคซีนจะเป็นคำตอบสุดท้ายในการแก้ไขปัญหาแต่ณเวลานี้ต้องมาตั้งคำถามใหม่แล้วว่าสิ่งที่เราเคยคิดจริงหรือไม่ ภาคธุรกิจที่กำลังจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจส่งออกหรือว่าจะเป็นภาคการท่องเที่ยวมาได้รับผลกระทบอีกแล้วจากการระบาดระลอกใหม่ เราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรให้ทุกคนอยู่รอดได้ทุกคนจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวแบบไหนเอาเป็นว่าพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ
ขณะนี้กำลังไหม้ลุกลาม
ที่ผ่านมา ประเทศไทย ต้องเจอกับหลายวิกฤต เราเหนื่อย เราล้ม เรายิ้มไม่ออก วันนี้เราเริ่มดีขึ้น แต่เรายังต้องการภูมิคุ้มกันที่เงินนับล้านก็สร้างไม่ได้ ภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า น้ำใจ
คุณป้าครับ ให้ผมช่วยนะครับ
พึ่งพาซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่มองเห็นคนอื่น ภูมิคุ้มกันที่คนไทยเคยสร้างขึ้นมาเองหลายครั้งต่อหลายครั้ง และภูมิคุ้มกันนี้จะทำให้คนไทยกลับมาแข็งแรง และยิ้มได้เหมือนเดิม ภูมิคุ้มกันประเทศไทย น้ำใจ พึ่งพาซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่มองเห็นคนอื่น เราช่วยกันสร้างได้ สถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าณเวลานี้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นจึงมีความกังวลใจกันว่าแล้วระบบสาธารณสุขของประเทศไทยจะสามารถรับมือได้หรือไม่ถ้าเกิดตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากไปกว่านี้แล้วเรื่องของการกลายพันธุ์ล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าในต่างประเทศเราเห็นอย่างชัดเจนนะคะยกตัวอย่างเช่นประเทศอังกฤษแล้วก็ที่ไนจีเรียก็พบการกลายพันธุ์มาแล้วประเทศไทยของเราจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมมีการรับมืออะไรเพิ่มขึ้นอีกบ้างในช่วงนี้ลองมาพูดคุยสอบถามในรายละเอียดกันกับ The Key ของเราค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะตอนนี้เราจะเห็นว่าสถานการณ์ในประเทศไทยมีการแพร่ระบาดในวงที่กว้างขึ้นถ้าถามใจคุณหมอเลย ระบาดระลอกใหม่นี้กับระลอกแรกต่างกันมากน้อยขนาดไหน
ก็ต่างกันอยู่ มากพอสมควรนะครับในหลาย ๆ ประเด็น เอาเป็นว่า ระลอกแรกเนี่ย เราเป็นประเทศที่2ในโลกที่มีเชื้อนี้ต่อมาจากประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเรายังแทบไม่รู้อะไรมันจากมันเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันแพร่ระบาดด้วยวิธีไหนอย่างไรแล้วก็การรับเชื้อนี่ยังไม่รู้ชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้จักมันเยอะขึ้นนะครับ รู้ว่ามันแพร่ระบาดอย่างไร
ค่ะ
ในกลุ่มคนแบบไหนสถานที่ประเภทไหนที่จะทำให้มันแพร่ระบาดได้มากได้เร็วได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่า ในคราวนี้เนี่ย ถ้าถามว่าเราแพร่ระบาดเยอะกว่าครั้งแรกไหมก็เยอะกว่านะครับนอกจากหลายสาเหตุสาเหตุแรกคือในครั้งแรกเนี่ยเนื่องจากว่า
ค่ะ
พอเรารู้ปั๊บประเทศเราด้วยความ เชื่อมั่นในรัฐบาลเชื่อมั่นในมาตรการเราปิดประเทศสนิทเลยปิดกิจการในประเทศสนิทเลย
ค่ะ
เราคุมโรคมันได้อย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาผมจำไม่ผิดเดือนหรือเดือนนิดๆเองนะครับจากที่ขึ้นมาเยอะจนเป็นศูนย์เลย
อ่า ค่ะ
แล้วคนไทยทั้งประเทศก็อยู่ด้วยความ สบายใจอยู่6-7 เดือน8 เดือนแต่คราวนี้เนี่ยมันก็ทนไม่ได้หรอกเพราะว่าทั่วโลกเขาระบาดกันอยู่รอบๆบ้านเราก็ระบาดอยู่นะครับแต่ว่าเราก็รู้ข้อมูลมันมาเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็มีการแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งระลอกที่2อย่างที่ว่าถามว่าต่างยังไงจากครั้งแรกครั้งแรกเนี่ยถ้าจำกันได้ เราจะมีเรียกว่า super spreading event ที่เดียว
ค่ะ
ที่หลักคือที่สนามมวย
กับที่ผับด้วยนะทองหล่อ
ที่ผับนิดเดียว 6-7 คน 8 คนนะครับ
ค่ะ
ในการแพร่ระบาดในสนามมวยเนี่ยผมก็ อธิบายอยู่เรื่อยว่า เรารู้ว่าใครเข้าใครออกมันมีกล้องอยู่ใครนั่งตรงไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การติดตามคน ไม่ยาก
อ่า
นะครับ
เข้าใจละ
แล้วก็อยู่แค่นั้นเองที่เดียวด้วยในผับก็
ค่ะ
7-8 คนก็จับอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสามารถของวงการสาธารณสุขเราซึ่งเก่งอยู่แล้ว
อืม
ก็ ล้อมกรอบมันได้ ภายในระยะเวลาไม่กี่อาทิตย์นะครับแล้วก็
ค่ะ
รักษา กักตัวแต่จะสังเกตว่าในครั้งแรกเนี่ยถึงแม้จะคนน้อยแต่เรามีคนเสียชีวิต
ใช่ค่ะ
เยอะเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าโรคมันเป็นยังไงเมื่อไหร่จะต้องให้การรักษาแบบไหนอย่างไรนะครับคนก็เสียชีวิตเยอะถึงแม้จะมีผู้ป่วยปริมาณน้อย
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมาครั้งที่2เนี่ย ที่เรียกว่า super spreading event นั้นมันมาจากหลายที่ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับอันแรกเลยคือที่ตลาดกุ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
ที่สมุทรสาครอ่า
บ่อนหลายๆบ่อน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทั้ง 2-3 ที่เนี่ย มันมาพร้อมๆกัน แล้วก็ เป็นที่ที่จะตามตัวคนได้ยาก อันนี้เป็นข้อที่แตกต่างชัดเจนในเรื่องของการระบาดแต่เป็นยังเป็นเชื้อตัวเดิมนะครับยังเป็นเชื้อตัวเดิม
ค่ะ ตกลงเป็นเชื้อตัวเดิมคือคำถามเกิดขึ้นนะคะคุณหมอว่าสงสัยเชื้อตัวเดิมจริงหรือสืบเนื่องจากแรงงานต่างด้าวที่เราไปตรวจแล้วพบเชื้อเขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคุณหมอเขาไม่แสดงอาการอ่ะ
ครับ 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 แข็งแรงใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับอันนี้ก็เป็น
อ๋อ
คนในประเทศคือประเทศเรานี่ไม่พอไม่ได้ระบาดเป็นระยะเวลานานพอในช่วงแรกแล้วก็ไม่ได้ตรวจกันกว้างขวางเพียงพอที่จะบอกได้ว่า
ค่ะ
มีใครที่ได้รับเชื้อแล้วไม่มีอาการบ้าง
ค่ะ
ช่วงแรกนี่เรามีข้อมูลจำกัดมากเลยในประเทศไทยในขณะที่ต่างชาติเนี่ยเรารู้ต่างประเทศเรารู้ว่าคนที่ได้รับเชื้อเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งเล็กน้อยไม่มีอาการเลยนะครับไม่มีอาการเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่าเชื้อเนี่ยแต่โดยลักษณะการแพร่ระบาดการเกิดโรค
อ่า ค่ะ ค่ะ
น่าเป็นเชื้อตัวเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องการกลายพันธุ์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะเชื้อชนิดนี้เนี่ยมันเป็นไวรัสชนิดที่
ค่ะ อ่าค่ะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
มันเป็น ไวรัสที่เราเรียกว่า RNA ไวรัสมันไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์มี DNA
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยเวลา รหัสพันธุกรรมเราถูกเปลี่ยนไปจากการแบ่งตัวเซลล์ในร่างกาย ถ้ามันผิดไปมันมีกระบวนการที่ไปแก้ไข
อืม
แต่เนื่องจากไวรัสมันไม่มี ชนิดนี้ไม่มีกระบวนการแก้ไขอันนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เปลี่ยนรหัสพันธุกรรมไปเรื่อยแต่การเปลี่ยนรหัสพันธุกรรมนั้นเนี่ยเท่าที่เราทราบจนถึงวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่พบว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีความสำคัญ ในการแพร่ระบาดหรือในการทำให้เกิดโรคแรงหรือไม่แรงแตกต่างกันเพราะฉะนั้นยังเป็นไวรัส ชนิดเดิมนะครับมันก็มีเทคนิคทางด้านการแพทย์มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติอย่างชัดเจน
อืม ค่ะ คุณหมอแล้วถ้าเกิดว่าจะข้ามไปถามเรื่องการกลายพันธุ์ในต่างประเทศอย่างในอังกฤษอย่างใน
ครับ
ไนจีเรียเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไว้
ไม่ใช่ครับ ครับ ก็นั้นเป็นอันที่เราต้องเฝ้าระวังดูคืออย่างนี้ครับที่เราบอกว่าที่อังกฤษน่ากลัวเนี่ย ก็คือว่าพอเขาพบคนหนึ่งปั๊บ เขาก็พบเชื้ออันนี้ที่มันกลายพันธุ์ในคน เยอะปริมาณมากในระยะเวลาอันใกล้กัน
ค่ะ
เขาก็เลยคิดว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยแพร่พันธุ์ได้เร็วกระจายแพร่ได้เร็วแพร่เชื้อได้เร็ว
ค่ะ เขาบอกเร็วกว่าเดิม70%แน่
แต่คราวนี้เนี่ย เนื่องจากว่าต้องบอกว่าลักษณะการติดโรคอันนี้เนี่ย ถ้านึกภาพสนามมวยก็ติดจากคนคนเดียวเหมือนกันแหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าติดแล้วคนเยอะแพร่เยอะก็แสดงมันก็ติดมาจากอันเชื้อตัวเดียวกันมันไม่ได้บอกว่าเชื้อตัวนั้น แพร่พันธุ์เร็วกับเชื้อตัวอื่นซึ่งอาจจะ
อ๋อ
กระจายใน กลุ่มประชากรที่แคบกว่าอะไรอย่างเงี้ยยังบอกไม่ได้ชัดเจนเพราะถ้าจะบอกว่า
อืม
มันแพร่พันธุ์ได้เร็วขึ้นต้องหมายความว่า มันมีชีวิตอยู่ในอากาศได้นานขึ้นมันมีชีวิตอยู่บนพื้นผิวต่างๆได้นานขึ้น
ค่ะ
แล้วมันมีความจำเพาะที่เกาะอยู่กับเซลล์ ในคอเราได้ดีกว่าเดิม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ข้อมูลเหล่านั้นยังไม่มี
ค่ะ
นึกออกไหมครับมันก็เลยพูดได้ไม่ชัดเจนพูดได้ไม่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วจะบอกได้ไหมเอ่ยถ้าเกิดว่ามีการกลายพันธุ์สมมุติว่ากลายพันธุ์จริงๆวัคซีนตัวเดิมที่ออกมาแล้วสั่งซื้อกันเต็มเลยทั่วโลกในเวลานี้จะยังคงใช้ได้มีประสิทธิภาพ เดิมหรือเปล่าเท่าเดิมไหม
ไอ้ตัวที่มันกลาย ต้องบอกว่าตัวที่เปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมไปเท่าที่เราทราบโดยปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่ได้เปลี่ยนตัว รอบนอกที่เราเรียกว่าตัวสไปค์ที่มันจะไปเกาะติดอันนั้นเป็นตัวที่เราสร้างทุกวัคซีนสร้าง
ค่ะ
ภูมิต้านทานไปจับกับไอ้ตัวรอบๆตัวนั้นเพราะฉะนั้นยังไม่น่าจะต้อง
ค่ะ
คิดว่ามันจะไม่ได้ผลนะครับ
ค่ะ
น่าจะยังได้ผลอยู่น่าจะยังได้ผลอยู่
ค่ะเท่าที่คุณหมอดูสถานการณ์ในเวลานี้เนี่ยคุณหมอประเมิน หรือวางฉากทัศน์ไว้สำหรับสถานการณ์อย่างไรบ้าง
เอาแบบหมอดูเลยเนาะ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> อาจจะตรงกัน
ค่ะ
จะบอกไหมคืองี้ผมว่าเนี่ยนะครับครั้งแรกต้องบอกว่าประเทศเราเนี่ยเราปิดสนิทปิดอย่างรวดเร็วนะครับถึงแม้ผมจะบอกว่าปิดแบบรั่วๆก็รั่วน้อยมากเลยถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเราหยุดมันได้
ค่ะ
แต่ในครั้งที่สองเนี่ยเราทำอย่างนั้นไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เศรษฐกิจเราไม่ไหวประชาชนเราไม่ไหว
อืม
นะครับแต่เรามีความรู้มากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่า น่าจะต้องทำเป็นนโยบายคืออะไร วิธีการป้องกันหรือลดการแพร่ระบาดมีอยู่2วิธีนะครับสองจุดใหญ่ๆอย่างนี้ดีกว่า
หนึ่ง
1 super spreading event
ค่ะ
หรือบริเวณทั้งหลายต้องปิดเด็ดขาดต้องจริงจังกับมัน เด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้อง ถ้าจริงจัง ปิดเด็ดขาด นะครับแล้วก็จะลดการแพร่ระบาดไปได้เยอะแต่ถามว่าเราจะปิดเหมือนเดิมจนไม่ทำอะไรเลยได้ไหม
เศรษฐกิจก็แย่นะ
ผมว่าแย่
อืม
การที่จะป้องกันการระบาดก็คือว่า เราต้องลดการเคลื่อนที่ของประชากร
ค่ะ
เคลื่อนที่ของประชากรหมายความว่าอะไรเราไปพบปะคน น้อยลงมีกิจกรรมอะไรน้อยลงถามว่าอย่างร้านอาหารเนี่ยแทนที่เคยจะเปิดถึงเที่ยงคืนก็ 3 ทุ่ม
ค่ะ
นะครับก็พออยู่กันไปได้ตลาดสดก็ปิดให้มันเร็วขึ้นหรือขายของสลับกันนะครับแต่ละแผงสายของสลับกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทั้งประเทศก็พออยู่ได้
ค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงไปสักระยะหนึ่งก่อนจนวัคซีนมาแล้วได้กันให้ดีนะครับให้ได้ประชากรกลุ่มใหญ่พอที่จะวัคซีนสามารถป้องกันได้อันนั้นเราค่อยๆกลับมาเป็นเหมือนเดิมขณะนี้ทุกคนต้องร่วมมือกันหมดทั้งรัฐบาลทั้งประชาชน สถานที่ที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปถ้าไม่จำเป็นต้องไปงานเลี้ยงสังสรรค์ไปเจอเพื่อนฝูงก็อย่าเพิ่งไป
คุณหมอคะแล้วที่เมื่อสักครู่นี้เรียนสอบถามคุณหมอถึงฉากทัศน์เนาะ
ฉากทัศน์นะพอเราทำอย่างนี้นะครับเนี่ยพอเราทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะอยู่ไปได้นะครับขณะนี้รัฐบาลพยายามหรือประเทศพยายามที่จะควบคุมการแพร่ระบาดที่เป็น super spreading
ค่ะ
event 3-4 ที่ให้มันค่อยๆลงมาซึ่งถ้าผมไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองนะมันก็อีกสักประมาณ ไม่เกิน 2-3 อาทิตย์เราจะเห็นว่ามันค่อยๆ
ค่อยๆลด
ลดลงแต่ไม่มีทางเหลือเป็นศูนย์ อีกแล้วนะครับทำไม่ได้ไม่มีทางทำได้มันก็จะมีวันละ30ราย20ราย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือ50รายก็ได้อย่างมากไปเรื่อยๆถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะถามว่าเราจะทำยังไงเราก็ต้องป้องกันตัวเองซึ่งเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีว่าจะป้องกันยังไง
ค่ะ
วัคซีนที่จะเข้ามา อย่างเร็วที่สุดก็ กุมภามีนา
กุมภาใช่ค่ะรัฐบาลบอก
นะครับ แล้วก็มันก็จะต้องมี ลำดับความสำคัญของคนที่จะไป
รับวัคซีนค่ะ
ได้วัคซีนก่อน โดยทั่วโลกเขาก็อาศัยว่าแพทย์และพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ควรจะได้ก่อนเพราะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเราจะเจอคนป่วย
อันดับแรก ค่ะ
เยอะทั้งคนที่เป็นโรคและคนไม่เป็นโรคซึ่งภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็จะแพร่เชื้อได้อยู่เรื่อยๆเพราะพวกนี้ส่วนมากก็จะอายุน้อย
ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยมีอาการนะครับอันนั้นก็คือให้เขาได้ไปก่อนเราจะได้มีแพทย์และพยาบาลทำงานถ้าเมื่อถึงเวลาจำเป็นนะครับแล้วก็จะไปผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
อ่า ค่ะ
ที่จะมีอาการมากอาการหนักก็จะได้ให้วัคซีนต่อไปแต่ถ้าจะให้วัคซีนได้ผลเต็มที่ในการป้องกันการระบาดในประเทศนี้ได้ในสังคมเรานะครับ
ค่ะ
มันต้องได้ประมาณ 60% ของประชากร
อ่า
60% ของ60 ล้านคนก็36 ล้านคน
ค่ะ
ก็ลองคิดดูว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ คิดกันคร่าวๆเองวันนั้นถามข้อมูลจากคนอื่นก็น่าจะประมาณเกือบปี เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆลดลงแล้วก็มีเชื้ออยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอีกปีหนึ่งไม่รู้อีกปีต้องฉีดใหม่หรือเปล่าเพราะข้อมูลอันนึงก็ไม่รู้ว่าภูมิต้านทานที่จากวัคซีนจะอยู่นานแค่ไหนนะยังไม่มีใครรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ อย่างเงี้ยอยู่อย่างนี้ไปอีกปีปีครึ่งอย่างน้อย ก็ทำใจสบายๆทำใจให้ร่มเย็น
ทำใจ
<laughs> อยู่กับมัน ไป
อันนี้เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นเองที่ได้คุยกันกับคุณหมอนะคะแต่อย่างที่คุณหมอบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าเรื่องวัคซีนยังเป็นประเด็นที่เราจะต้องกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าแล้วในขณะเดียวกันยังจะต้องสอบถามคุณหมอต่อไปล่ะว่าแล้วมองระบบสาธารณสุขของประเทศไทยณเวลานี้จะสามารถรับมือกับการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของไวรัสโควิด -19 ได้หรือไม่ ในเมื่อ ถ้าเกิดบอกกันไว้ว่าวัคซีนเราก็ยังไม่แน่ใจเราหวังพึ่งวัคซีนอย่างเดียวไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมคะจะมีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะดูแลตนเองนอกเหนือจากมาตรการด้านสาธารณสุขที่เราท่องได้หมดแล้วแต่ปฏิบัติได้หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงนะพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่จะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อนะคะในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 5 ค่ะเพื่อที่จะรับหนังสือบันทึกเรื่องเด่นอยากเล่า 5 การมีส่วนร่วมของประชาชนโดยดร.เลิศพรอุดมพงษ์และคณะเพียงแค่ตอบคำถามเข้ามาว่าจากการเปิดเผยของรัฐบาลคาดการณ์ว่าประเทศไทยของเราจะได้รับวัคซีนต้านโควิด -19 ล็อตแรกเมื่อไหร่ระหว่างข้อ 1 เดือนกุมภาพันธ์หรือข้อ 2 เดือนมีนาคมทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงนี้เรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อสักครู่นี้บอกทิ้งค้างกันไว้ประเด็นของวัคซีนตกลงแล้ววัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้แค่ไหน
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจากข้อมูลที่เรามีซึ่งก็เป็นข้อมูลในระยะแรก
ค่ะ
มากนะครับ มันก็ยืนยันว่าคนที่ได้รับวัคซีนกับคนที่ไม่ได้รับวัคซีนนั้นเนี่ย คนที่ได้รับวัคซีนเนี่ยปลอดภัยจากโรคมากกว่าป้องกันได้ถึง 95% นะครับอย่างน้อยประมาณ
ค่ะ
90 อัพ ซึ่งเป็นข้อมูลเป็นตัวเลขที่นับว่าใช้ได้นะครับวัคซีนอื่นๆที่เราเคยคุ้นเคยกันเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยจริงๆการป้องกันในระยะแรกก็ไม่ถึงระดับนี้ประมาณ
ค่ะ
80 นิดๆนะครับแต่คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องติดตามไปก็คือระยะยาวแล้วนะครับว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่มีอาการนั้นเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาจะมีภูมิต้านทานไปนานเท่าไหร่ จะมีเชื้ออยู่ในตัวเขาไหมอันนี้เรายังไม่ทราบแต่ข้อมูลนี้จะทยอยออกมาเรื่อยๆแน่นอนภายในระยะเวลา
ค่ะ
2-3 เดือนข้างหน้านะครับซึ่ง ก็จะเป็นข้อมูลที่บอกเราได้ว่า อย่างน้อยเนี่ยผมว่าวัคซีนเนี่ยได้ผลไม่มีข้อมูลใดๆขณะนี้ที่บอกว่าวัคซีนนี้ไม่ได้ผล
ค่ะคุณหมอคะถ้าอย่างนั้น ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเรามีศักยภาพในการรับมือแค่ไหนกับไวรัสโควิด -19 นับจากนี้ไป
ก็อย่างที่เรียนตอนต้นนะครับเราคงไม่เหลือศูนย์ นะครับเหลือ30ราย20รายหรือ50รายเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยสบายมากเลยเพราะว่า
ค่ะ
คนก็จะถ้าเรารู้คนไม่ค่อยมีอาการมากแล้ว
ค่ะ
นะครับต่อไปถ้าเรารู้วิธีปฏิบัติตัวอีกระบบสาธารณสุขเราผมว่ารับได้นะครับ
ค่ะ
ยกเว้นอย่าให้เกิด super spreading อีเวนต์ขึ้นมาอีก
เดี๋ยวมีรอบ3แล้วนะ
ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเกิดขึ้นมาระบาดอีกที200คนพร้อมกันทีเดียวอย่างที่บอกเมื่อกี้โอ้โห ก็เรื่องใหญ่อีกเหมือนกันมันก็จะเกิดพีคขึ้นไปอีกเพราะอย่าลืมว่าจากรอบแรกเลยเนี่ยประเทศไทย มีการระบาดน้อยนะครับถึงแม้จะมีภูมิคุ้มกันอยู่บ้างแต่ว่าภูมิต้านทานในตัวคนไทยน้อยมากสำหรับโรคนี้
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นในเมื่อตอนนี้เรายังไม่สามารถจะรับวัคซีนได้ คนไทยทำอะไรได้บ้างในการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด -19 นอกเหนือจากมาตรการสาธารณสุขที่บอกว่าให้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าล้างมือให้บ่อยๆเว้นระยะห่างทางสังคม กินของร้อนใช้ช้อนกลางของตนเองแล้วก็สแกนไทยชนะหมอชนะ
อันนี้ก็ คุยกันอยู่ในวงแคบๆพวกแพทย์พยาบาลกันเองคือแพทย์กับพยาบาลนี่ได้เปรียบเนื่องจากว่าเรารู้ อยู่ว่าเชื้อเนี่ยมันจะแพร่กระจายอย่างไร นะครับซึ่งบางทีคนประชาชนทั่วๆไปเนี่ยไม่ค่อยทราบเพราะฉะนั้นมันก็หนีไม่พ้นต้องทำหลัก
ค่ะ
3-4 อย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้แต่ผมขอบอกว่าต้องทำอย่างมีสติ
ค่ะ
นะครับเสมอว่า ใส่หน้ากากจริงๆก็ไม่ต้องใส่ตลอดเวลาสมมติเราไปยืนเล่นอยู่คนเดียวริมชายหาดนี่แบบอีกสุดโต่งเลยนะไปใส่ทำไมหน้ากาก นะครับในขณะเดียวกันถ้าเราอยู่ใกล้ชิด
ค่ะ
เดินกันสวนกันไปกันมา อันนั้นก็ต้องใส่คนเยอะๆก็ต้องใส่อีกอันหนึ่งซึ่งอยากจะบอกคนจะได้ไม่ตื่นตระหนกด้วยว่า ภาษาไทยเรียกอะไรนึกไม่ออกแต่ casual contact เนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้คือการได้รับเชื้อแล้วติดโรคแล้วเป็นโรคได้เนี่ยมันต้องได้รับเชื้อในปริมาณที่
ค่ะ
มากพอ
มาก
ในระยะเวลาที่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นอันนึงสมมติข่าวที่เคยว่ามีช่างติดทีวีวงจรปิด
ค่ะ ค่ะ
ไปที่โอ้ไม่รู้กี่ที่เลยแล้วเราดันไปที่นั้นด้วย
อืม
อยู่ห่างกันลิบลับเลย หรือเดินสวนกันไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปกลัวจนมากมายนะครับสังเกตอาการอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อีกหน่อยพอเรารู้อย่างนี้มากขึ้นเนี่ย ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกอยู่อย่างมีสติ นะครับสถานที่แออัดถ้าจำเป็นต้องไปก็รีบๆออกมาเสีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่แออัดและอากาศไม่ถ่ายเทนะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยมีน้อยกว่าต่างชาติอย่างที่บอกนะครับถ้าจะมีก็มีใน shopping center ซึ่งอากาศเขาก็ถ่ายเท
ค่ะ
นะครับตอนนี้คนก็ไม่ได้แออัดแล้วนะครับโอกาสก็จะน้อยถ้าจะเกิดติดกันจริงๆในวงแคบๆก็จะมีร้านอาหาร อะไรต่างๆเหล่านี้หรือในตลาดสดเนี่ยเมื่อ 2-3 วันเพิ่งแนะนำคุยกันไป ก็ไปดูมาตรการสิว่าทำยังไงให้คนซื้อกับคนขายไม่สัมผัสกันของมือไม่ต้องหยิบแตะกันก็ทำได้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถช่วยได้แล้วก็อยู่ไปได้
ยังไงถ้าเกิดมีความคืบหน้าเรื่องของวัคซีนมากกว่านี้คงจะได้มีโอกาสกลับมาคุยกันกับคุณหมออีกนะคะ
ได้ครับยินดีครับครับสวัสดีครับคุณนัท
วันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายละเอียดข้อมูลต่างๆที่มีความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันทุกวันได้ในรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวเราจะพยายามย่อยให้ทุกสิ่งที่เป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆก็ยกตัวอย่างไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ประเด็นทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมเท่านั้นแต่ว่านี่แหละเรื่องของไวรัสโควิด -19 ที่มีอยู่หลากหลายมิติก็จะพยายามนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นระยะระยะนะคะเนื่องจากรายการของเรายังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและ TNN ช่อง 16 ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดชมรายการเข้ามาได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ของสถาบันพระปกเกล้า 20 ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางสถาบันไปเลยนะคะติดตามรายการของเราได้ใหม่ตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้ช่วงนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะคุณหมอนิธิดิฉันณัฐชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ